ผมคือผมเคยก็ไปให้น้องจะได้กันก็ขอเสนอเอาไปให้น้องจะได้กันก็จะมาต้องเป็นใจผมเคยจะได้บอกกันละคือมันคงไม่อยากละไปกับมันเพราะมันใจดีเลยเนี่ยห้างมาสุนีที่จะสาวเพียงก่อนเนี่ยเจ้าเจ้าสาวสาวเพียงก่อน ผู้น้อยต่อฉันเป็นสาวแม่ผมรักต้องผมแจ้งเลยยังไม่เป็นอยากทำมันทำมันหาเดี๋ยวเนี่ยก็ถึงให้แต่ผมถึงไปก็พอเราจะถึงกันนะเอาไว้เอาไปก็พอมันไม่เราเลยไอ้ยังเสือแม่ห่างแถวว่าไง สบายใจเลยจะเป็นไรผู้สังเวยเราก็สวยๆไม่ต้องมาโชว์ในหัวเลยเนาะในยามที่เป็นแม่บริหารคือนะครับ การโตของมันพอกับผู้แต่ว่าเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากจะพูดอยากลองอยากลองไปซื้อหยดนะแค่ออกไปสาวตาผมไปเดินไปร้านเจอกันมาลูกนี้1 2 4 5เป็นปัญหาอะไร ปัญหาพ่อแม่ผมเป็นปัญหาเยอะเลยเตรียมตัว ต้องเรือหัวสาวแม่ให้น้องพี่ดอก เสียงภาษานั่นดีเดี๋ยวสิ่งนี้ต้องน้ำพ่อถึง จ้า จ้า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  ขอเสียงสาวใส่เสื้อดำหน่อย เขาบอกว่าสาวใส่เสื้อดำลอยเอ็นแต่หำผู้เบา
วาย
สาวใส่เสื้อแดงขอเสียงหน่อย สาวใส่เสื้อแดงชอบนอนตะแคงทั้งคืน สาวใส่เสื้อลายส่งเสียงหน่อย เขาบอกว่าสาวใส่เสื้อลาย มากมายประสบการณ์ แต่เสียก็ได้ทำไมมองนั่นสีได้ทำไหนเอา
มองไหนอ่ะ
ฮะ
มองไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
วาย
น่าจะเป็นกางเกงหรือเปล่า
เออ
ขอดูเอวสาวนครราชสีมาหน่อยได้ไหม เอวมาเตรียมตัว เอ๊ะ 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 ว้า ว้าเอ๊ะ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 
เชิญครับขอบคุณมากครับ
ใต้ต้นสะแบงพระทางโป่งแลดังวอนวอนใจฮักนี้ พังอ่อนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีเข้ามาสวัสดีครับ เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวนั้นคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สมัยต้นเก่าที่เราเคยรักความรักแก้วตาวันนี้เหี่ยวแห้ง ร้อยลาสมัยคงรู้ ไอ้เศร้า สำใด ขอเสียงพี่น้องโคราชหน่อยครับ น่ารักทุกคนเลย เสียงคนหน้าตาดีนะ ปอดน้ำกันเนื้อผู้สาวเด้อ คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่น้องลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้เห็นแค่อยู่คนเดียว ทั้งเหี่ยวแต่ก็เป็นที่เห็นแล้วหอดยำแรงอายพายานั่นเด็ดสะแบงดอกบัวเห็นหัวน้องสุดถนอมเอา มองแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเพ่งเหมือนห้าจึง เจ้าบ่ทิ้งมาลืมใจง่าย เป็นตาได้คักแน่นอนคนเดียวความผิดหวังจากเจ้าเจ็บแค่นี้เป็นตาย เป็นตัวน้อง นั่งเมื่อนั่งมองจากสิห้องใส่ไทยสุดท้ายคือต้อง ทำใจ ไว้พรใจให้เจ้าสุข ต่อจากนี้ไป บ่เสียผู้ใดอยากมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษา นกนา คนจน ขอบพระคุณครับใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยลอตเตอรี่สุขุสุขนครับ อาร์มน้อยโรจนันท์สวัสดีครับจากทีมงานอรดีแบนด์แอนอรดี ทักทายพี่น้องนะครับด่านขุนทดพี่น้องบ้านไร่พี่น้องนครราชสีมาในงานกับสักการะพระบรมสารีริกธาตุวันนี้ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ขอบคุณคณะผู้จัดนะครับ พี่ ดร.นกแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยว ดร.อเนกนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเราสำหรับทีมงานอรดีแบนด์แอนอรดีวันนี้ขอบคุณพี่น้องไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับพี่น้องอยู่ภายรอบนอกได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับผมทีมงานเริ่มทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียง FC หน้าเวทีหน่อย น่ารักที่สุดเลย ขอเสียงคนหน้าตาดีแต่ไม่มีแฟนนะ
หน้าตาดีแต่ไม่มีแฟน
ใช่ครับ
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า
สงสัยว่า
หน้าตาก็ดี ทำไมถึงไม่มีแฟน
รู้ไหมทำไมถึงไม่มีแฟน
ทำไมครับทำไม
เลือกหลายครับ
ว้า
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ขอบคุณ20 บาท เพิ่นเอาเงินไหน20 บาทอวยพรเพิ่นบ่นี่
อวยพรครับอวยพร
ให้ทุกท่านให้มา20 บาท
ครับ
กลับขึ้นไป20 ล้าน
ครับ
100 บาทกลับขึ้นไป100 ล้าน
ครับ
ไปไหนมาไหนก็ตลอดปลอดภัย
ครับ
ทุกเส้นทาง
ครับ
สำหรับคนที่ยังไม่ให้ก็ดูแลตัวเองซะก่อน
เดี๋ยว 20 บาทได้20 ล้าน 100 บาท 100 ล้านมีผู้ใดอยากได้500 ล้านบ่ครับ
แต่พี่น้องทางคุณทนนี่บ่เอา500 ล้านเด้
เพิ่นเอาเท่าไหร่
1,000 ล้าน อ่ะเรื่องนี้สนุกสนานกันต่อกับอาร์มน้อย โรจนันท์หนึ่งผลงานเพลงนี้ ผลงานเพลงพิเศษพิเศษฝากพี่น้องนครราชสีมา ขอเสียงนางไอ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม